สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าเพราะการเมืองมีแต่เรื่องผลประโยชน์ อดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอพักไปสนใจเรื่องอาหารดีกว่า เนื้อหาใจความนะครับรองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตรซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ อาจารย์ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ น่าเห็นใจครับน่าเห็นใจท่านนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยคุณเศรษฐาทวีสิน น่าเห็นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เห็นข่าวบอกว่ามีคำสั่งแต่งตั้งคุณนลินีทวีสินเป็นที่ปรึกษา ให้ทำหน้าที่เป็นผู้แทนการค้าไทยผมก็นึกว่าอย่างน้อยเนี่ยก็มีสิทธิ์เลือกผู้ร่วมงานได้เองสักตำแหน่งหนึ่งที่ไหนได้นะครับ ข้อเท็จจริงเนี่ยกลับปรากฏว่าคุณนลินีเนี่ย แม้ว่าจะใช้นามสกุลทวีสินก็จริง แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณเศรษฐาเลยแม้แต่น้อยนะครับ นายกรัฐมนตรีที่ต้องทำงานกับคณะรัฐมนตรีที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนเลือกเนี่ย ไม่ได้เลือกแม้กระทั่งคณะที่ปรึกษาทั้งชุดก็ดูเหมือนว่านายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้เป็นคนเลือกเองเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ แล้วนายกจะทำงานได้อย่างมีความสุขแล้วก็ได้ผลงานแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ยังไงนะครับ เห็นท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่าจะยกเลิกคำสั่งของรัฐบาลคสช.ที่อาศัยอำนาจตามมาตรา 44 และก็บอกว่าสามารถทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องนำเข้ารัฐสภา เพราะว่านายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีมีความเป็นรัฐาธิปัตย์ ท่านโฆษกพูดอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดไปดูความหมายของคำว่ารัฐาธิปัตย์เนี่ย จะพบว่าหมายถึงผู้ถืออำนาจสูงสุดของรัฐนั่นคืออำนาจอธิปไตยซึ่งมีอำนาจในการบริหารอำนาจนิติบัญญัติและก็อำนาจตุลาการ เพราะฉะนั้นคำสั่ง ของนายกรัฐมนตรีถ้าหากว่าเป็นรัฐาธิปัตย์เนี่ยก็ต้องถือเป็นกฎหมายนะครับ ถามว่าคำสั่งของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ยเป็นกฎหมายใช่หรือเปล่านะครับ คำตอบคือไม่ใช่อย่างแน่นอนครับเพราะว่ารัฐบาลมีอำนาจเฉพาะด้านบริหารเท่านั้นนะครับส่วนอำนาจนิติบัญญัติเป็นของสภาเขา ความเข้าใจของท่านโฆษกท่านนี้เนี่ย ท่านน่าจะมีความเชี่ยวชาญทางด้านการตรวจรักษาสัตว์เนี่ยน่าจะเป็นความเข้าใจที่สับสนซะแล้วนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประกาศลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลด้วยการให้เหตุผลอย่างหล่อๆบอกว่าต้องการจะทำเพื่อส่วนรวมไม่ใช่เพื่อส่วนตัวเพื่อให้พรรคก้าวไกลเนี่ยมีโอกาสเลือกคนที่จะทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านได้สะดวกมากขึ้น ฟังคุณพิธาแล้วเนี่ยนะครับไอ้คำว่าส่วนรวมของคุณพิธาเนี่ยน่าจะหมายถึงส่วนรวมของพรรคก้าวไกลนะครับ ไม่ได้หมายถึงส่วนรวมของประเทศชาติและกระบังเพราะถ้าจะเก็บตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเอาไว้ด้วยวิธีการแสดงละครขับนายปฏิพัฒน์สันติพาดาออกจากพรรคเพื่อจะได้ไปสมัครเข้าพรรคเป็นธรรมซึ่งก็เหมือนกับการเป็นพรรคสาขาของพรรคก้าวไกลนี่แหละครับ และพรรคก้าวไกลก็เก็บตำแหน่งทั้งรองประธานรัฐสภาแล้วก็ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านเอาไว้ นี่จะเป็นการเล่นละครที่น่าเกลียดเกินไปหรือเปล่าครับ และยิ่งไม่ใช่เป็นการทำเพื่อประเทศชาติโดยรวมเลยนะครับแต่เพื่อพรรคก้าวไกลล้วนๆถ้าหากว่าพรรคก้าวไกลกล้าทำแบบนี้ ก็อย่าได้คุยโม้อีกเลยนะครับว่าจะเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่ที่มีอุดมการณ์ต้องการทำการเมืองใหม่ให้ดีขึ้นไม่น้ำเน่าเหมือนอย่างที่เป็นอยู่ ทีนี้มาถึงพรรครวมไทยสร้างชาติกันบ้าง เรื่องการเปิดโอกาสให้นำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปจากต่างประเทศแบบเสรีเนี่ยฟังแล้วดูดีนะครับถ้าหากว่าจะเป็นการลดการผูกขาดแล้วก็เปิดให้มีการแข่งขันมากขึ้นถ้าทำได้จริงแต่ก็อดที่จะมีความคลางแคลงใจไม่ได้หรอกครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ย ก็เป็นที่หายสงสัยกันแล้วนะครับว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยไปเอาเงินทุนมาจากที่ไหนถึงตั้งพรรคแล้วก็ทำพรรคให้เป็นพรรคขนาดกลางได้อย่างรวดเร็ว สามารถส่งผู้สมัครสสได้ทุกจังหวัดทุกเขตแล้วทำไมพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยถึงต้องต่อรองจนได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน มาทำให้มีความคลางแคลงใจนะครับว่าการเปิดให้นำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปอย่างเสรีเนี่ยจะเป็นการเอื้อประโยชน์อะไรให้กับนายทุนพรรคและทำให้ประเทศเสียประโยชน์หรือไม่ซึ่งเราก็ต้องคอยติดตามดูกันต่อไปนะครับ ผมสรุปอย่างนี้นะครับสรุปว่าการเมืองไทยเนี่ย มันยังไม่เคยดีขึ้นเลยนะครับตรงกันข้ามยิ่งวันกลับยิ่งแย่ลงผลประโยชน์เป็นเรื่องที่ต้องมาก่อนเรื่องอื่นการเจรจาต่อรองทั้งหมดเนี่ยล้วนแต่ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติอย่างแท้จริงนะครับ แต่เป็นเพื่อประโยชน์ของพรรคแล้วก็ของผู้สนับสนุนพรรคหรือว่าเจ้าของพรรคแล้วก็เพื่อตัวเองทั้งสิ้นเลยการเมืองในขณะนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่ายอย่างยิ่งนะครับด้วยเหตุนี้แหละครับ ผมเห็นทีจะต้องขอพักเรื่องการเมืองเอาไว้เป็นการชั่วคราวเดี๋ยวโพสต์หน้าจะลงเรื่องอาหารบ้างนะครับและถ้าหากว่ามีคนสนใจมากพอก็จะใช้เวลาว่างหันมาทำตำราอาหารกับเขาบ้างถ้าเกิดว่าทำจริงๆแล้วจะแจ้งให้ทราบนะครับโปรดติดตามครับ